สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะประจำเดือนมีนาคม 2567 ค่ะชาวธาตุดินนะคะได้แก่ชาวพฤษภค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนชาวกันย์นะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมและชาวมังกรค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองนะคะที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณเจออะไรมาบ้างนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาคนที่คุณคิดถึงนะคะถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันขอดูอดีตก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่6เหรียญนะคะ และเป็นไพ่2ถ้วยค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะ1นะอาจจะมาจากสาเหตุที่มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันนะคะคนหนึ่งพยายามแต่อีกคนนึงเขาเรียกว่าคนนึงเป็นฝ่ายให้แต่อีกฝ่ายนึงเป็นฝ่ายรับโดยตลอด ไม่ได้มีการให้อย่างเท่าเทียมกันนะคะเกิดการเขาเรียกว่าเอาเปรียบแล้วก็เสียเปรียบในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ2นะคะ อาจจะมาจากสถานการณ์ที่ บุคคลใดใครคนใดคนหนึ่งนะคะมีตัวเลือกทางเลือกมีช้อยเข้ามามากกว่า1คนนะคะเลยทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า ในเมื่อเราเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกเลือกหรือว่าเราไม่ได้เป็นตัวเลือกของใครอะเราก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยเดินออกมาก็ได้เช่นเดียวกัน 2นะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าสิ่งที่คุณต้องการเขาให้คุณไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการคุณก็ให้เขาไม่ได้นะคะ อาจจะต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ ต้องการความเอาใจใส่นะคะ ต้องการความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ ต้องการที่จะเขาเรียกว่ามีเวลาให้แก่กันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่กันไปวันๆนะคะ ตัวชาวธาตุดินเนี่ยก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นถ้าหากว่าสิ่งที่ฉันต้องการฉันบอกคุณไปแล้วอะแล้ว คุณให้ไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่ชาวธาตุดินต้องการไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ขอแค่ความสม่ำเสมอนะคะ ความเท่าเทียมนะคะ ความเอาใจใส่ นะคะ ไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทอง แต่แค่ต้องการความรู้สึกที่ มั่นคงปลอดภัย แต่เขาให้คุณไม่ได้นะคะ ก็เลือกที่จะโอเคงั้นก็ ให้มันหลงเหลือความรู้สึกที่ดี ให้ได้มากที่สุดก็พอนะคะ อย่าให้ต้องทำร้าย ความรู้สึกกันไปมากกว่านี้เลย ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา และกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน นะคะ แต่ถามว่ามีความรักยังมีความรักยังมีความคิดถึงอยู่ไหม ใช่ค่ะ เพราะไพ่สองถ้วยก็ยังขึ้นมาอยู่ นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้ตัวคุณและคนที่คุณคิดถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 นะคะ เป็นอย่างไร มาดู energy กันนะคะ ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมหรือตัวคุณยังยึดติดยังคิดถึงกับคนเก่าๆอยู่นะคะ หรือจะมีการกลับมาหรือเปล่ามาดูกัน ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่เดอะมูนค่ะ และเป็นไพ่8ดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า สถานการณ์บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีนะ คือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา พอไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาแบบนี้ค่ะ เป็นโอกาสใหม่แน่นอน แต่เป็นโอกาสใหม่ที่ตัวคุณไม่รับ นะคะ ตัวคุณไม่รับนะ2ดาบ8ดาบนะคะ เป็น10ดาบ รวมกันเป็น10ดาบ คุณไม่รับเพราะว่าตัวคุณยังเสียใจ นะคะ ยังรู้สึกว่ายังลืมคนเก่าไม่ได้เพราะไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ ยังคิดถึงยังนึกถึง แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจนะคะ ต้อนรับคนใหม่ๆได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณก็มีกำแพงนะคะ ไพ่ สองดาบเนาะปิดกั้นตัวเองนะคะปิดกั้นตัวเอง ไม่ต้องการที่จะเปิดใจให้กับใครแต่ถามว่ามีคนเข้ามาคุณคุยไหมแทบจะไม่คุยเลยอะเหมือนกับบล็อกปิดกั้นปิดใจไม่เอาเลยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็เถอะตัวคุณ ยังคงมีความระแวงยังมีความไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะเพราะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะตั้งความหวังกับคนรักเก่าของคุณค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วมันเหมือนกับความผิดหวังเสียใจมันเกิดขึ้นน่ะตัวคุณก็เลยแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็มีความหวังใหม่นะคะ ประมาณนี้มีคนเข้ามาแต่ชาวธาตุดิน ลืมคนเก่าไม่ได้ก็ยังไม่ได้เปิดใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรก10ถ้วย ไพ่ The World ค่ะ Devil นะคะ และเป็นไพ่3ถ้วยชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะคุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเองโดดเด่นในชาวราศี มังกรลัคนามังกรมีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะมีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคิดถึงใครก็ได้นะไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังยึดติดผูกติดผูกพันยังผูกกับตัวเองไว้กับคนเก่าๆเหล่านั้นคุณยัง move on ไม่ได้เลยแต่ถามว่าคุณพยายามไหมคุณพยายามค่ะแต่มันเป็นการพยายามที่เหมือนกับ move on เป็นวงกลมนะคะพอมีไพ่ Devil ขึ้นมาก็คือตัดยากตัดเย็นเนาะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามใช้ชีวิต อย่างแฮปปี้มากที่สุดอะค่ะโฟกัสในเรื่องราวของความสุขของตัวเองแต่มันก็ยังไม่ได้ลืมนะคะไพ่2ถ้วยจากในอดีตที่ผ่านมาและไพ่10ถ้วยจากในความคิดความรู้สึกของคุณนะคะยังมีความรักยังมีความผูกพันอยู่ตรงนั้นดังนั้นไม่มองว่ายากที่จะตัดใจ ยากที่จะไม่คิดถึงเขานะคะแล้วก็บางคนนะคะ แต่งงานหรืออยู่กินกันอยู่ด้วยกันนะคะใช้เวลาเขาเรียกว่าคบหากันมานานมันอาจจะยังเขาเรียกว่ายังผูกพันอยู่นะคะยังยึดติดผูกติดกับ ความสุขเก่าๆเดิมๆคุณยังนึกถึงอยู่เลยนะคะ นะ ก็ยังมีความคิดถึงอยู่มากๆนะคะตรงนี้แต่ตัวคุณก็พยายามใช้ชีวิตนะคะ ให้ดี พยายามฮีลใจตัวเองอยู่นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร นึกถึงหน้าเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร เขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะ ความจริงแล้วไม่รู้สึกว่าตัวเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ เหมือนกับว่ายังมองเห็นกันและกันอยู่อ่ะนะคะ แล้วอย่างที่ไม่บอกว่าบางคนเนี่ย เป็นคนรักเก่า อาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะเคยแต่งงาน อาจจะเคยมีลูก เคยสร้างครอบครัว เคยอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีการวนเวียนอยู่ในชีวิต ยังทำบางคนยังทำหน้าที่นะคะ ของพ่อของแม่อะไรประมาณนี้ แต่ว่า ถามว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้คุณและเขาอะต้องเลิกลากันไป แต่ว่าไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะ สัมผัสได้ว่าถ้าหากว่าคุณไม่มีเขาอะตัวคุณน่าจะสุขสบายแล้วก็สบายใจมากกว่ามีความสุขมากกว่านะคะ แต่ถามว่าตัวเขาอะอยากจะกลับมาไหมไพ่ที่ขึ้นมาพอไพ่สองเหรียญขึ้นมาเขายังอยากจะกลับมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะรู้ตัวว่าทำให้คุณลำบากหรือนะคะทำให้คุณต้องลำบากใจนะคะ อะไรก็ตามค่ะ แต่ตัวเขายังอยากที่จะรับรู้ความเป็นไปนะคะ อยากจะ รู้เห็นชีวิตของคุณอะว่าเป็นยังไงมีความสุขดีหรือไม่หรือว่าทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะมันรู้สึกว่าพอไพ่ควีนถือเหรียญกับไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาด้วยกันนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่มั่นคงอยู่อย่างนั้นนะคะ ยังคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ยังคิดถึง เหตุการณ์สถานการณ์หรือว่าความเป็นครอบครัวอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะก็อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์กับของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ในอนาคตเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ Emperor นะคะ Hangman ค่ะ ไพ่7ดาบ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่คิดถึงคนรักเก่า ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ จะเหมือนกับ มองกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมากกว่า นะคะ ถ้าหากว่า แต่งงานมีความรับผิดชอบ มีพันธภาระที่ผูกพันกันไว้ ก็จะทำตามหน้าที่ แต่การกลับมาจะเป็นคนรักกันนั้น ตามหน้าไพ่ไม่มีการกลับมานะคะ แต่มันจะเหมือนกับเปลี่ยนสถานะกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องทำตามหน้าที่อะไรประมาณนี้นะ นะคะ ต่างคนต่างต้องเดินบนเส้นทางใหม่ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรก3เหรียญนะคะ Hierophant ค่ะ ไพ่8ดาบ เอาขอโทษค่ะ เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ตามหน้าไพ่ให้ คำแนะนำมานะคะ ไพ่บอกว่า ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างเคยปรับแล้วเคยเปลี่ยนแล้ว พยายามมากๆมาแล้วอะค่ะ แต่มันไม่ได้ ไม่ใช่ทุกปัญหาที่จะมีทางออกอะนะคะ บางปัญหามันก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยวาง ดังนั้น เราเลิกรากันไป เรากลายเป็นคนรักเก่า แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกลียดต้องโกรธกัน นะคะ อยู่กันอย่างกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ ถ้าหากว่า สาเหตุที่ทำให้เลิกรากันไป ไม่ได้ทำร้ายหัวจิตหัวใจกันจนมองหน้ากันไม่ติดนะคะ คุณกับเขาก็ยังคงเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นพี่เป็นน้องกันได้ตามหน้าไพ่นะคะ ก็ คิดถึงก็สื่อสาร นะคะ อยากเคลียร์ก็สื่อสาร แต่ในทางนี้ทางนั้นไพ่ Hierophant ไพ่พระขึ้นมานะคะ ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ